วันนี้เราจะปิ้งไก่กันนะคะ กำลังมาหาไม้เสียบไก่
สูงไม่ไหนล่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในสวนมีอะไรบ้าง วันนี้เราเข้ามาในสวนข้างในนะคะ ในมากในมาก ซึ่งเป็นบ้านสวนนะคะ ในสวนนี้ มี นกนะคะ นกที่เลี้ยงนะคะ มีบ่อสระปลานะคะ ก็ตอนนี้กำลังสร้าง บ้านพักหลังเล็กๆให้เป็นรีสอร์ทสำหรับมาตั้งแคมป์ในฤดูหนาวนะคะ อ่า อันนี้ทางเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ จะได้ยินเสียงนก ยินเสียงนกไหมคะ ตรงนั้นจะเป็นป่ากล้วยนะคะ ป่ากล้วย กล้วยหอมทอง นะ นี่ พระเอกของเรา นี่ค่ะ พระเอกของเรา ชื่อจูโมงนะคะ นี่แม่กำลังไปเก็บมะละกอ มาตำกันนะคะ นลิน นลิน ได้แล้วนะคะ มะละกอสับ บะเตดสับ นี่เราไปดู เขาทำทำอะไรกัน นี่ ใส่ไก่ อืม
พี่มาเรียนการนี่พี่
วันนี้เรามาปิกนิกกันนะคะ ฝีมือหมักไก่ของภรรยานะคะ